สวัสดีครับพวกผมป้องแล้วก็เกม One Punch Man นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำถามโลกแตกอันหนึ่งนะครับระหว่างทีมที่มีอะตอมิกกับบอลทองเนี่ยโกลเด้นบอลอยู่ในทีมเดียวกันเราจะเอาบอลทองเปิดก่อนหรืออะตอมิกเปิดก่อนนะครับผมนะโอเค อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ ปกติผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นอะตอมิกบวกบอลทองเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน meta เขาไม่ได้ใช้แบบนี้กันแล้วแต่ทีนี้ผมจะมาลองวิเคราะห์จาก skill ของมันละกันไม่นับเรื่องของ status ละกันเพราะบางคนอาจจะปั้นอะตอมิกสุดบางคนอาจจะปั้นบอลทองสุดนะครับถ้าเรามองเรื่องของ skill อะไรเงี้ยผมแนะสำหรับส่วนตัวผมผมจะให้อะตอมิกเปิดก่อนบอลทองนะครับซึ่งถ้าใครคิดเห็นไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้แล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนดีกว่ากันแต่ในความเห็นของผมเนี่ยเพราะมันยังไม่มีคนพิสูจน์นะครับแบบเป็น test damage แต่ในความเห็นของผมผมมองว่าในแง่ของการจัดทีมอะครับอะตอมิกควรจะเปิดก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันครับ skill เนี่ยเอาของอะตอมิกก่อนนะครับ อะตอมิกเนี่ย skill หลักเนี่ยก็คือจะเป็นการฟันทั้งทีมใช่ไหมครับแล้วก็จะมีโอกาส 50% ที่จะทำให้เป้าหมายติดบทขยี้อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะแต่ Passive Skill ครับ Passive ก็คือหลังจากเพื่อนในทีมใส่อาวุธโจมตีอะตอมิกจะไล่โจมตีศัตรูนะครับผมตัวที่เลือดน้อยที่สุดฟังไม่ผิดหรอครับตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับแต่ Golden Ball นะครับบอลทองครับบอลทองเนี่ย มันจะมีเรื่องของ R skill เนี่ยยิงหมู่แล้วก็มันจะติดบทขยี้ 100% เลยแค่อาจจะ2ตัว3ตัวแล้วแต่อาวุธอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับส่วน Passive เนี่ย ก็จะ ระเบิด damage นะครับผมนะต่อจำนวนศัตรูที่ติดบทขยี้นะครับผมนะ 10% แต่ในเกมเขาไม่ได้เขียนว่าสูงสุดได้กี่ตัวฉะนั้นยิ่งติดเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งระเบิดแรงใช่ไหมครับอันนี้ผมเห็นบางคนก็บอกว่ามันตันที่ 30% ซึ่งผมก็เห็นว่าในเกมเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับผมซึ่งถ้าเรามองจาก passive เป็นหลักแล้วกันเพราะว่า skill หลักเนี่ยผมมองว่าตัวไหนเปิดก่อนก็ค่าเท่ากันเพราะว่าตัวหนึ่งการันตี2ตัวถึง3ตัวใช่ไหมอีกตัวหนึ่งสุ่ม 50% ผมมองว่ามันไม่ค่อยต่างกันเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะบดขยี้ตัวเดิมซ้ำหรืออาจจะไม่บดขยี้เลยก็มีแต่ผมมองเรื่องของ passive เป็นหลักแล้วกันนะครับ passive เนี่ยนะครับผมมองว่าที่ผมให้ เจ้าตัวอะตอมิกเปิดก่อนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมุติว่าถ้าอะตอมิกปาดไปแล้วใช่ไหมครับเลือดเขาก็จะลดจำนวนหนึ่งแล้วก็อะตอมแล้วก็บอลทองก็ยิงซ้ำแล้วก็ระเบิด damage ปุ๊บอาจจะมีบางตัวที่แตกหรือเลือดหรือตายไปเลยใช่ไหมมันก็จะมีตัวที่เลือดน้อยอะตอมิกก็จะไปไล่ฟันปิดงานตัวที่เลือดน้อยโดยที่อัตโนมัติแต่กลับกันนะครับถ้าเรามองแบบนี้นะครับถ้าเรามองว่าให้ อะไรนะให้บอลทองเปิดก่อนนะครับสมมติบอลทอง บอลเปิดก่อนอะตอมอันนี้ถ้าเป็นเคสนี้ที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าอีกเคสหนึ่งเนี่ยเคสนี้สมมติว่าบอลยิง6ตัวปุ๊บอะตอมิกก็จะไปปาดทีตัวหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งไอตัวที่ปาดเนี่ยมันผมมั่นใจว่ามันไม่น่าจะเป็นตัวที่ใกล้ตายนะครับถึงแม้อาจจะเป็นตัวที่ใกล้ตาย ก็จริงแต่ถามว่าแล้วพออะตอมิกปาดอ่ะมันก็ไม่มีอะไรแล้วงงไหมมันอาจจะงงนิดนึงนะผมก็เลยมองว่าอะตอมิกควรจะเปิดก่อนนะครับอะตอมิก เปิดก่อนนะครับแล้วก็ เปิดแล้วก็บอลทองตามบอลทองตามปุ๊บ Passive บอลทองนะครับ Passive บอลทองระเบิด damage นะครับ แล้วก็อะตอมิก Passive อะตอมิกก็จะทำงานต่อนะครับ Passive อะตอม จะทำงานต่อ ไล่ปิดงานไล่ฟันตัวที่เลือดน้อยที่สุด ผมว่าถ้า combo ที่เล่น 2 ตัวนี้อยู่ในทีมเนี่ยเพราะถ้ามาถึงจุดที่บอลทองยิงเสร็จเนี่ยน่าจะเหลือไม่กี่ตัวแล้วก็บอลทองก็เก็บงานได้ก็จะอาจจะปิดตัวที่เขาจะใช้ skill ตัวต่อต่อไป อาจจะเป็นด้วงอาจจะเป็นแท้งท็อปอาจจะเป็นแล้วแต่ตัวอะไรผมมองว่าอะตอมิกควรจะเปิดก่อนแล้วก็บอลทองจะตามนะครับอันนี้คือเรามองในแง่ของ passive อย่างเดียวเลยนะ คือถ้าสมมุติว่าบอลทองเปิดก่อนอะตอมิกก็จะไปปาดตัวที่เลือดน้อยที่สุดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่เลือดน้อยที่สุดเนี่ยพอมันโดนอะตอมิกซ้ำหลังจากที่มันปาดไปเนี่ยเอ้ยมันจะตายหรือเปล่าไม่รู้แต่แบบเนี้ยถ้าบอลทองเปิดทีหลังเนี่ยไอ้ตัวที่มันโดนเนี่ยผมมองว่าตัวนั้นก็โอกาสตายน่าจะมากกว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่เรื่องของบทขยี้เนี่ยผมไม่เคย test ว่าอะไรยังไงใครที่เคย test ก็บอกได้แต่ถ้าผมมองว่าอย่างนี้นะครับอะตอมิกเปิดก่อนแล้วบอลทองเปิดตามถ้ามองเรื่องของการใช้ประโยชน์จาก Passive Skill ให้ดีที่สุดประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ